แครอทนะครับ
แครอททำไมริวเลือกแครอทล่ะครับ
ก็บอกว่าตอนที่ไปมาผมไปดมกลิ่นแล้วมันหอมครับพวกเราก็เลยเลือก
แครอทมันหอม
กลิ่นหอมครับ
นี่พี่ได้ดมสิมันหอมจริงด้วยดมสิ หอมนะ
หนูเลือก
โอ้ยจะอ้วก
อ่ะแล้วลูกฟักนี่ล่ะใครเป็นคน
ดีดี้เลือกค่ะหัวและต้นหอม
ทำไมล่ะคะทำไมถึงเลือก
ฟัก
ลูกฟักล่ะคะ
เพราะว่ามันต้องใส่ถ้าไม่ใส่มันก็ไม่ใช่แกง
อ๋อแกงจืดต้องใส่ฟักด้วยใส่เห็ดด้วย แล้วเราจะใส่ทุกอย่างลงไปในแกงจืดหรือเปล่าคะ
ทุกอย่างครับยกเว้น
ผักชี
ทำไมอ่ะ
เพราะมันมี มันเป็นตกแต่ง
อ๋อตกแต่งเฉยๆ
มันผิดครับ
เอาอย่างนี้พี่ด้าเนี่ยจะมีคุณครูมาสอนพวกเรานั่นก็คือครูอ้อนะคะปณิชาจิตรีธาตุนะคะพวกเราสวัสดีครูอ้อพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ และนี่นะคะก็คือครูอ้อที่จะมาสอนพวกเราทำอาหารกันนะคะครูอ้อนี่เป็นคนดูจากทางบ้านที่ไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าครูอ้อได้รับรางวัลการประกวดทำอาหารเสริมสิริมงคลที่งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเดี๋ยวครูอ้อเราดูนะคะว่าของที่เด็กๆซื้อมาทำแกงจืดวันนี้ถูกต้องหรือไม่หมูนี่ถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องแล้วหนึ่งอย่างปรบมือให้ตัวเองด้วย เก่งมากแล้วผักล่ะคะ ถูกต้องไหมคะ
ผักเนี่ยนะคะจะใส่ได้เป็นบางอย่างเท่านั้นเองนะคะก็ที่ใช้ได้นะคะคุณครูขอเลือกเป็นต้นหอมผักชีนะคะแล้วก็แครอท นะคะแล้วก็ อันนี้ไปซื้อมาถูกต้องนะคะส่วนฟักนะคะขอเอาไว้ใช้สำหรับแกงจืดธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีลูกรอกใส่นะคะแล้วก็นี่ค่ะเห็ด ถามว่าใช้เห็ดใส่ต้มจืดได้ไหมก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยนิยมทำกันนะคะเพราะเห็ดเข็มทองตัวเนี้ยถ้าเรานำไปผัดนะคะจะทานอร่อยมากและมีประโยชน์ด้วยนะคะลอง
เอาละค่ะเราจะเริ่มทำอะไรก่อนอันดับแรกคะ
แกงจืดค่ะ
ถ้าเราจะทำแกงจืดก่อนนะคะเราต้องมีน้ำซุปนะคะ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือน้ำที่เดือดปุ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 ดพร้อมที่จะเป็นน้ำซุปแล้ว
พอน้ำเดือดเราจะทำน้ำซุปกันโดยที่เราเริ่มใส่กระดูกหมูเนี่ยนะคะลงไปในหม้อนะคะทำให้ดูก่อนนะคะแล้วก็เด็กๆใส่แต่ว่าระมัดระวังนิดนึง ใส่ได้เลย
นี่คือนี่ไม่ใช่ภาพ slow motion นะคะ
เดี๋ยวเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะคะให้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆปิดฝาไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันเดี๋ยวจะให้ทำลูกรอกนะคะเดี๋ยวจะได้เห็นนะคะ
ปิดแล้วรอ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องลงมือทำจะเลอะเทอะหรือเปล่าไม่รู้พี่ดาก็เลยแจกผ้ากันเปื้อนกันก่อนค่ะ เด็กๆคะตอนนี้พร้อมจะทำลูกรอกหรือยังคะ พร้อมแล้ว เอาล่ะค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวครูอ้อจะสอนวิธีการทำลูกรอกว่าเริ่มต้นทำอย่างไรเห็นไหมคะว่าข้างหน้าเรามีอะไรนี่คือ และนี่คือ
ไส้หมู
เอาล่ะต่อไปเราจะนำไข่กับไส้หมูมารวมกันเพื่อเป็นลูกรอก
เริ่มดูเลยนะคะอันนี้ใช่เดี๋ยวดูนะคะตอกแล้วเราจะทำอะไรกับไข่
ต้องตอกไข่เหรอคะ บนโต๊ะแตกมาก
นี่ ไข่แดงนะคะเราจะไม่ใช้
แดงอะ
เดี๋ยวหนูได้ทำนะคะ
ไม่อยากจับอะ
เดี๋ยวคุณ ของหนูก็มีไงคะเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูก่อนนะรอบแรกหลังจากที่เราแยกไข่ขาวกับไข่แดงมาแล้วนะคะอันนี้ไส้ที่เราได้มาเนี่ยเราจะต้องผูกปลายเขาก่อนเพื่อนะคะป้องกันที่ว่าเราใส่ไข่ขาวไปแล้วเนี่ยไข่จะไม่ไหลออกเสร็จแล้วเรากลวยแหย่ลงไปนะคะนี่เราดึงสูงๆนะคะให้หุ้มปลายดึงสูงๆเลยนะคะเวลาเรากรอกจะได้ไม่ลื่นลงไปนะคะอันนี้เป็นไข่ขาวที่ครูแยกไว้แล้วนะคะก็มากรอกเลยค่ะ
โบ
นี่ เห็นไหม นี่ มันได้แล้ว
พร้อมทำหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ครับ
แต่แล้วรวมในนี้เลย
พี่ด้ามค่ะ
เก่งมาก
อ่า
นี่
เฮ้ยปูไข่หล่นเต็มเลย
แตกแล้ว
ไปใส่ในไข่แดงนะ
ยื ดโป๊ะเสร็จแล้วเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย เรียกได้ว่าขั้นตอนแรกผ่านไปอย่างเรียบร้อยเอาล่ะ
น้ำก่อน อ่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไข่ขาวใส่ลงไปใน
ใน
ในอะไรครับ
หมู
ไส้หมู
เปิดรูตรงไหนเนี่ย โทษจับคนเข้า เอาแล้วเอาลึกลึก
เอาเลย จับไว้จับไว้ใช่ใช่ริวจับไว้ครับริวจับ
จับนะ นี่จับไว้
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เชือกขาดไปเนี่ย
แป๊บเดียวเอง
เทแต่ไม่ต้องหมดนะ
หมดเลยหมดเลยอ่ะหนูดึงไส้ขึ้นสิลูกนั่นแหละยกอย่างนั้นแหละลูก
ยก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  พอไหมพอไหม
ไม่พอครับ
ยังไม่พอค่ะ
เอ้ย
เกือบนะเนี่ย
โอเคครับ
มัดเป็นไหม
ไม่เป็นนะครับ
มันไม่เป็นไหนลองดูก่อน
เมื่อกี้ ติงเพิ่งมัดเป็นไข่หนืดหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ได้อีก ไข่ขาวก็อ่าง เอาล่ะขั้นตอนยากที่สุด กำลังจัดการอยู่ หนึ่งสองสามนี่
เก่ง
อาชูสิ
แน่นแล
แน่นไหมแน่นไหม
้ว แน่นแล้วอุ้ยเฮ้ยเอ๊ะรู้สึกเหมือนมีปลาอยู่ข้างในแล้วก็ว่ายไปด้วย
แน่นแล้ว
ไหนคะเดี๋ยวครูขอลองแล้วก็เดี๋ยวครูผูกให้ปมแรกเร็วดูนะครับนี่นะครับนี่เจาะอย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วหนูก็ทำไว้ช่องใหญ่ๆนะ แล้วหนูก็เอาลอดเข้าไปเห็นปะ แต่ริวต้องมัดซ้ำอีกทีนึงครับมันจะได้อยู่ครับ ทำช่องใหญ่ๆเหมือนครูครับ
จับไหมคะจับไหมคะเราจะได้ทำได้
ดีนะเนี่ยไม่หกเลย
นะครับทำช่องใหญ่ๆครับ นะคะ
นี
ครับเอามือออกนะครับ
่ เสร็จแล้วสองปม
ในส่วนของน้ำเปล่าในกระทะนี้นะคะเราจะเอามาทำให้ลูกรอกเราสุกถูกไหมครับ
ว่าแล้ว สู้ข้างมัน
เราก็เทลงไปเลยนี่ครับนี่ครับ
หยิบแล้วโยนเหรอ
กลัวมันจะร้อน
ค่อยๆวางนะคะเดี๋ยวแตกนะคะ
ค่อยๆวางค่ะ
กลัวร้อน
ค่อยๆวาง
ค่อยๆ
ไอ้อันนี้ของเรา
ค่อยๆวาง ค่อยๆวาง
ไม่เป็นไรครับ
ค่อยๆวาง
นี่แหละค่ะลงไปได้เลยค่ะ
เอาล่ะอันหนึ่ง
ใช้ได้
ต่อไปทีมซอ
ได้นะเดี๋ยวแตกเป๊ะโอ้ยกระเด็น
โอ้ยเป็นตัวเราไม่กระเด็นเราทีมสิ
ระหว่างที่เรารอนะคะให้ลูกรอกของเราสุกนะคะเดี๋ยวเราก็ไปช่วยกันทำน้ำซุป พอเราได้น้ำซุปที่เราเคี่ยวจากกระดูกหมูเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือกระเทียมพริกไทยนะคะและรากผักชีอันนี้จะทำให้ใส่ไปแล้วเนี่ยน้ำซุปของเราจะเพิ่มความหอมมากขึ้นนะคะ
แล้วเป็นยังไงหม้อน้ำซุปเราใช้ได้หรือยัง
ใช้ได้แล้วครับ
โอ้ยเดือดมากเลยกลิ่นเป็นไงคะดมซิ
หอม ครับ
และที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือลูกรอกที่ต้มไว้สุกเรียบร้อยแล้วเอาล่ะขั้นตอนต่อไปเราจะใส่อะไรลงไปดีเอ่ย
ผักกาด ผักชีแล้วก็ต้นหอม
อ้าวลืมที่เราทำกันมาแล้วเหรอนู่นอะไร
ลูกละ
ลูกรอกเราต้องใส่ลงไปด้วยใครจะเป็นคนใส่ลูกรอก
ครูตัดสินใจให้ค่ะเพราะครูทำให้คนละแถว
ใส่คนละแถว
นะคะใส่คนละแถว4 คน 4 แถวอ้าวค่ะเริ่มจากดีดี้ก่อนดีดี้ปาดแถวเดียวนะคะ
ดีดี้ก่อน
เลือกเอาค่ะ 1แถวแถวอย่างนี้นะแถวอย่างนี้
ดีดี้ต้อง ใส่ใกล้ๆน้ำมันจะได้ไม่กระเด็น
เอาไปใกล้ๆน้ำนะคะ
ใส่แล้ว
ไม่ใช่ น่าจะรู้
ร้อนแล้วเทเลยครับซองเทเลยครับ เอาละค่ะเดี๋ยวให้ครูอ้อตักแบ่งเลย
ผมขอพูดสะอาดสะอาดที่ไม่ใช่ตัก
ขอ32 ลูก
หนูขอ50 ลูก
ผมขอ100 ลูก
ผมไม่เอาหมูนะครับ
ได้ครับ
ขอ 100 ล้าน ลูกลอก
ผมขอ
ไม่
แล้ว
200 ล้าน
เอาหมู
ก็ผัก
ลูก
เหรอครับ
กาด
หมู
ขอข้าวเลยครับแล้วก็น้ำซุปด้วย
ไม่ใช่ค่ะก็เป็นไข่ค่ะ
ลูกลอกไม่ใช่ค่ะเป็น
ร้อนค่ะ
อร่อยมากเลยครับอร่อยอ่ะคะแนนเต็ม10คะแนนให้เท่าไหร่คะ
80ค่ะ
เต็ม10ดีๆให้80เลยโห
พอน้ำซุป1,000
โอ้โหขอให้น้ำซุป1,000เลยเรียกได้ว่างานนี้นี่อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ถ้าอร่อยนะคะเราก็ต้อง
ไปทำการ
ขอบคุณครูอ้อพร้อมๆกันเลยค่ะ1 2 3 ขอบคุณค่ะที่ครูอ้อมให้ความรู้สอนเราทำแกงจืดลูกรอกที่
ขอบ
ค่ะ
แสนอร่อยในวันนี้นะคะแล้ววันนี้สนุกไหมคะ
สนุกครับ
และน้องๆคนไหนนะคะที่อยากสนุกสนานพร้อมกับได้รับความรู้เหมือนน้องๆกลุ่มนี้นะคะจากกลุ่มกัน 4-5 คนส่งรูปถ่ายเล่าประวัติตัวเองแล้วบอกเหตุผลมาด้วยว่าทำไมอยากร่วมรายการนะคะส่งมายังที่อยู่ที่ปรากฏตรงหน้าจอก็จะได้สนุกสนานเหมือนน้องๆกลุ่มนี้ค่ะและใครที่ชอบวาดรูปนะคะให้วาดรูปอาหารจานโปรดพร้อมกับมีโลโก้ของรายการติดมาด้วยนะคะส่งมาตามที่อยู่นี้พี่ๆก็จะคัดเลือกแล้วก็มีของที่ระลึกนั่นก็คือผ้ากันเปื้อนน่ารักน่ารักแล้วก็เข็มกลัดสวยๆให้น้องๆนะคะวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอลาไปชิมแกงจืดลูกรอกกันก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปอกเป็นไหมเนี่ยต้องเอามือล้วงเข้าไปก่อนแล้วก็ขวน
นี่คุณครู
เก็บไข่ก่อน
เรา เก็บไข่
ไม่ต้องเก็บเลยไงก็ต้องช้อนมันขึ้นมาไข่ขาวทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเก็บ
นี่เป็นยังไง นุ่มๆกลิ้งๆ โอ้ เอาไข่ ความพยายามอยู่ที่ไหนขอ
ข้อมือ
ก็อยู่ตรงนั้น เฮ้ย